เอาเป็นว่าพักจากงานแข่งกีฬาของน้องๆเยาวชนเนาะพี่กุ้งเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับผมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพิ่นกับประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับอนุญาตให้เปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก
ค่ะ
4-01 ทั่วประเทศนะครับกว่า 22 ล้านไร่นะครับจำนวน 1,628,500 กับอีก 20 รายนะครับคุณผู้ชมครับพร้อมทั้งเอกสารสิทธิ์ร่วมกว่า 2,205,500 กับอีก 61 ฉบับครับโดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินนะครับเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นะครับจะเริ่มทยอยเปลี่ยนสปก. 4-01 เป็นโฉนดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2567 เป็นต้นไปนะครับซึ่งที่ดินสปก.หรือที่ดินสปก. 4-01 นั่นก็คือเอกสารนะครับการแสดงการครอบครองที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพิ่นออกให้กับประชาชนเขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปีพ.ศ. 2518 นะครับระบุผู้มีสิทธิ์ได้รับการจัดที่ดินสปก.มี 3 ประเภทนั่นก็คือ 1. เกษตรกรนะครับผู้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละฮะสำหรับข้อ 2 ก็คือผู้ประสงค์นะครับที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะครับบ่ว่าสิผู้ยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับและการจบการศึกษานะฮะทางเกษตรกรรมบ่ต่ำกว่าระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบเท่านะครับพร้อมทั้งเป็นบุตรโดยชอบธรรมด้วยกฎหมายของผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับและก็คือข้อ3นะฮะคุณผู้ชมครับสถาบันเกษตรกรเนาะนะฮะบ่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับและก็กลุ่มสหกรณ์การเกษตรพร้อมทั้งกลุ่มชุมชนสหกรณ์การเกษตรตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์นั่นเองนะครับ เฮามาเบิ่งกันเนาะคุณผู้ชมเนาะว่าผู้ที่มีสิทธิ์นะครับผมยื่นคำขอเปลี่ยนโฉนดสิมีไผแน่นะครับสำหรับมีผู้ใดแน่พี่กุ้ง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันค่ะคุณผู้ชมคะผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นคำขอเปลี่ยนโฉนดนะคะนั่นก็คือเกษตรกร
ครับ
ที่ถือเอกสารสิทธิ์สปก.อยู่แล้วนะคะและก็ยังใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่10ปีขึ้นไปก็จะได้รับการเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินภายในระยะเวลา2ปีโดยได้รับสิทธิ์นะคะตามเอกสารสิทธิ์ที่เจ้าของนั่นละถืออยู่แต่ว่าบ่สามารถที่จะซื้อขายที่ดินดังกล่าวได้ในระยะเวลา5ปีนะคะจากวันที่ได้รับโฉนดนั่นเองผู้ใดที่ถือครองที่ดินมาแล้ว10ปี
ครับ ครับ
มีสิทธิ์นะคะพอเปลี่ยนไปแล้วนะคะต้อง5ปีก่อนเด้นะคะต้อง5ปีก่อนนะคะได้รับโฉนดก่อนถึงจะมีการซื้อขายกันได้เนาะ2ก็คือกรณีที่มีความจำเป็นนะคะในการที่จะกู้ยืมหรือว่าเอาที่ดินไปจำนองหรือว่าจำเป็นจะต้องขายที่ดินที่ได้รับโฉนดนั่นก่อนระยะเวลา5ปีก็ให้ดำเนินการผ่านธนาคารที่ดินนะคะที่จะจัดตั้งขึ้นโดยธนาคารที่ดินจะคิดราคาที่ดินตามราคาประเมินของที่ดินที่มีโฉนดนะคะข้อที่3ก็คือเกษตรกรที่ยังบ่ทันได้เป็นผู้ถือเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสปก.
อ๋อ
หรือว่าเป็นผู้ซื้อเปลี่ยนมือที่ดินสปก.เกษตรกรก็จะได้รับการเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดิน
ครับ
นะคะหากว่าวงเล็บกอไก่แล้วเกษตรกรมีการใช้ประโยชน์ที่ดินในการทำการเกษตรต่อเนื่องมา10 ปีขึ้นไปขอก็คือมีเอกสารหรือว่าพยานทำข้อตกลงยินยอมจากผู้ที่มีชื่อในเอกสารสิทธิ์สปก.รวมทั้งข้อก็คือเกษตรกรผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินบ่เกิน10 ล้านบาทเกษตรกรดังกล่าวก็สามารถที่จะเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดได้บ่เกิน50 ไร่นั่นเองหลายคนก็อาจจะสงสัยงง
ครับ
กับคำของทางราชการเนาะเพราะว่าสปก.มันบ่สามารถที่จะซื้อขายกันได้แต่ว่าสปก.ในที่นี้หมายถึงว่าเพิ่นเปลี่ยนมือไปให้กับเกษตรกรอีกผู้นึง
อา ครับ
ซึ่งเกษตรกรผู้ที่มารับช่วงต่อน่ะนะคะ ต้องมีเอกสารหรือว่าหลักฐานในการทำที่อยู่ในตรงนั้นให้ได้10 ปีก่อนถึงจะมีสิทธิ์ออกโฉนดคือกันในแบบวงเล็บกขและก็ข้อนั่นเองนะคะ
อืม และในส่วนของหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่สำคัญนะครับเรามาเบิ่งกันแน่ว่ามีหยังแน่นะครับคุณผู้ชมครับว่าข้อ1ฮะ การจัดที่ดินนะครับผมยังคงเป็นไปนะครับเพื่อประกอบเกษตรกรรมนะฮะตามศักยภาพของพื้นที่นำเด้สำหรับข้อ2นะครับก็สามารถเปลี่ยนมือได้อย่างที่พี่กุ้งบอกนะครับระหว่างเกษตรกรนะครับที่มีคุณสมบัติด้วยกันนะครับตามที่กฎหมายเพิ่นได้กำหนดไว้ข้อ3ครับคุณผู้ชมครับก็คือต้องปลูกไม้ที่มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่สปก.เพิ่นกำหนดนะครับและก็ข้อ4ก็คือสามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้ของสถาบันการเงินได้ทุกแห่งกันเลยเด้ โดยเฉพาะสถาบันการเงินของในส่วนของภาครัฐนั่นเองนะครับข้อ5ครับคุณผู้ชมครับก็คือต้องถือครองสปก. 4-01 นะฮะและทำประโยชน์มาบ่น้อยกว่า5ปีอย่างที่พี่กุ้งได้บอกไปนะครับสำหรับสถานที่ที่ยื่นเปลี่ยนที่ดินสปก.เป็นโฉนดมีหม่องใดแน่ล่ะพี่กุ้ง
ค่ะนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งกันอีกนะคะว่ามีหม่องใดกันแน่นะคะ สำหรับนะคะการเปลี่ยนสถานที่ของสปก.ก็คือทุกจังหวัดค่ะคุณผู้ชมคะและก็หน่วยบริการเคลื่อนที่ Mobile Unit ของสปก.นะคะหรือว่าระบบออนไลน์เว็บไซต์ของสปก.นะคะ
ครับ
และก็เอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือสปก. 4-01 ฉบับผู้ถือนะคะต้องเป็นฉบับของผู้ถือหรือว่าสำเนาสัญญา เงินกู้ของธกส.กรณีกู้เงินกับธกส.นะคะจากโฉนดจากสปก.ตัวนี้
ครับ
ก็ให้ถือไปนำนะคะและก็บัตรประจำตัวประชาชนสำเนาใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลถ้ามีก็ถือไปนำนะคะ
อา ครับ
ถือว่าเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรนะคะซึ่งเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทุกคนก็จะได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงในเทื่อนี้และก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสปก.ก็ยังเข้าไปพัฒนาเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นทั้งถนนแหล่งน้ำระบบการกระจายน้ำระบบไฟฟ้าที่อยู่อาศัยโดยรัฐบาลก็มีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินที่ทำกินแก้ไขปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำและก็ความยากจนของเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินของเจ้าของเองให้ได้หลายที่สุดในเรื่องของการที่จะทำการเกษตรนะคะซึ่งซอยพัฒนาคุณภาพชีวิตตลอดจนสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนโดยรัฐบาลก็มีมาตรการที่จะคัดกรองที่โปร่งใส
อืม ครับ
และก็จะดำเนินการตรวจสอบผู้ใช้ประโยชน์ที่ดินสปก.โตจริงที่เป็นเกษตรกรจะบ่ให้มีการสวมสิทธิ์หรือว่าถือสิทธิ์แทนเด็ดขาดนั่นเองนะคะ